สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอชัยนาทนะครับ แหวนหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ นี่เป็นเดิมๆจากวัดทันตัวหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ เดิมน่าใช้นะครับพระของหลวงพ่อมีประสบการณ์ตลอดเอา800นะครับ800 บาท หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราหายาก เหรียญพระสมเด็จ พระมหาวีระ วงศ์นะ ติดโส อ้วนนะครับ ปี2493 2493นะ เป็นพระ พ่อวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์ เว็บใหญ่เว็บพันทิปลง 4,000 กว่านะเหรียญหนึ่งเนี่ย เอา 2,000 บาทนะครับเอา 2,000 บาท พระเป็น พระก่อนปี 2500 นะจะเป็นพิมพ์แก่บล็อกโบราณนะพิมพ์ตื้นนะ เขาจะไม่นูนเหมือนสมัยใหม่นะครับจะเป็นบล็อกโบราณ แก่บล็อกแบบพิมพ์ตื้นแต่พระคมมากสวยมากนะครับ เหรียญนายพลหลวงปู่หลิวนะครับนายพลหลวงปู่หลิว นายพลหลวงปู่หลิว ศิษย์สร้างถวาย รุ่นนายพลนะครับนายพล เอา700 บาทนะครับเหรียญนายพลหลวงปู่หลิว700 บาท หลวงปู่เผือกปี04นะฮะ2504หลังยันนิยมนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปี2504หลังยันนิยม เอา800นะครับ800 บาท เหรียญ3รอบในหลวงร9นะครับ3รอบในหลวงร9นะองค์นี้เลี่ยมเงินแท้นะครับแล้วเป็นเงินตลับนะ เป็นตลับเงิน ทำมาเนี่ย เกิน 1,500 นะครับเกิน 1,500 บาทแน่นอน ตลับเงินแท้อย่างดีนะครับ เอา 1,300 นะครับ 1,300 บาท เหรียญร9มีองค์เดียวเท่านั้นนะครับ 1,300 บาท พระ หลวงพ่อโบ้ยขี่นกนะครับพระหลวงพ่อโบ้ยขี่นก หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวขี่นก เอา 1,500 นะครับ 1,500 ชั่วโมงแรงต้องมีถึง 4,000 นะครับเอา 1,500 บาท เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลิโขนะพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่เผือกวัดสาลิโขพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่เผือกวัดสาลิโขพิมพ์ใหญ่นะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท พระแก้วเจ้าคุณนอวัดกลางท่าเรือนะครับ500 บาท ปี14 500 บาท สวยๆนะครับแล้วว่าไม่สวยไม่ลงกล้องนะสวยเดิมนะอยู่อย่างนี้แบบนี้สวยแน่นอนนะครับ ลงยาอะไรสวยงามนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ วัดสามงาม700 บาท สวยนะครับเนื้อออกผงน้ำมัน700 บาท สมเด็จหลวงปู่หนูนะครับหลังหนุมานนะครับ600 บาท หลวงปู่หนูทุ่งแหลมนะครับ600 บาท ซูมให้ดู
ไม่รู้นะถ้างั้นตอนเย็น ไม่พรุ่งนี้เอาติดไว้แล้วพรุ่งนี้เช้า
สมเด็จหลวงปู่หนูไม่ค่อยเจอนะเดี๋ยวนี้ ปิดตานั่งยองนะครับปี06หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์
ไว้แกเองนะ
ปิดตานั่งยองหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ แพงนะเล่นกัน เกิน 2,000 นะฮะเอา 1,600 นะครับตานั่งยองปู่เทียน 1,600 บาท25 ศตวรรษเนื้อชิน ประสกจุดนะครับจมูกโด่ง
เย็นเนี้ยตอนเย็นก็ต้องทำไง
ประสกจุด จมูกโด่งๆ
พรุ่งนี้วันอังคารเราไม่ทำบ้านทำนะ
25 ศตวรรษเนี่ยเอา800นะครับ800 บาท นางพญานะครับหลวงพ่อเวกวัดสารามูสีนะครับ จังหวัดเพชรบุรี นี่พิเศษนะครับมีแร่นะมีติดแร่มาเยอะเลย หลวงพ่อเวกวัดสารามูสี เพชรบุรี นี่ก็แพงนะขายกัน สมบูรณ์เนี่ย 4,000 บวกนะครับองค์นี้เอา 1,300 นะ 1,300 บาท หลวงพ่อเวกวัดสารามูสี 1,300 เหรียญ หลวงพ่อโสธรปี09นะครับ หลวงพ่อโสธรปี09เนื้ออัลปาก้าเนี่ยเอา300นะฮะ300 บาท เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเนี่ย300นะฮะ ลายสื่อไทยนะครับหลังลายสื่อไทย300 บาทผิวลุ้งอมม่วง เหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมนะครับอันนี้เป็น ไอ้ทองไมคอนนะครับทองแดงนะชุบทองไมคอน อาจจะ พิเศษกว่าเนื้อทองแดงนะครับ จะหักไหมเนี่ย
3:30นะไม่3:30ได้อย่าดู แม่
นะ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อพูนเนี่ย ราคาพระไม่ตกนะผมว่านะแล้วของไม่ค่อยมีออกนะ ในกลุ่มเล่นกัน700-800เนี่ยเอา500นะครับ500 บาท ทองไมคอน25 ศตวรรษนะครับเนื้อแดงเพลิงนะครับเป็นเนื้อแร่นะแต่เป็นแร่โซนแดง โซนแดงเพลิงนะครับโซนเนื้อแดง เนื้อแร่แต่เป็นโซนเนื้อแดงนะเอา700พร้อมกล่อง25 ศตวรรษเนื้อแร่ เนื้อแร่แล้วเป็นโซนเนื้อแดงนะจะนิยมหายากนะเอา700 บาทพอนะครับพร้อมกล่อง25 ศตวรรษ พระของขวัญสมเด็จนางพญางิ้วดำ รุ่น เศษวาลีนะครับของหลวงพ่อเกษมปี27นะปีลึกนะ เป็นพระพญางิ้วดำ เอา800นะครับหลวงพ่อเกษม ต่ำกว่าปี30ด้วยนะเป็นปี28รูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับหลวงพ่อเพี้ยนไม่ใช่หลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ รูปหล่อตั้งหน้ารถสวยมากนะฮะตั้งหน้ารถ เอา400 บาทนะครับหลวงพ่อเปิ่น400 บาท เหรียญพระราชทานหลวงปู่แหวนนะครับรุ่นพระราชทาน หลวงปู่แหวน รุ่นนี้หายากนะไม่ค่อยเจอนะครับพระราชทานถวายพระราช นะครับเอา400ผิวลุ้ง สวยๆ400 บาท ใครสนใจนะครับรายการไหนก็ทักไลน์นะฮะ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับสวัสดีครับ